สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับพามาแนะนำควายนะครับคอก ผมเองนะครับ คอกควาย น้อยๆนะครับกำลังพัฒนานะครับพี่น้อง ก็ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยไข่นะครับตำบลตำบล โนนปัวแดงนะครับอำเภอ ผาขาวนะครับจังหวัดเลยนะครับกสิมาอัปเดตให้ฟังว่า มีซื้ออย่างแดนะครับแล้วก็สถานะเป็นจังไดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแม่สาวนะครับ ประวัติควายตัวนี้นะครับซื้อสาวนะครับบ่แม่นแม่สาว ตั้งชื่อว่าสาวนะครับ เพราะว่ามีที่มาที่ไปนะครับ ควายตัวนี้ออกมาจากห้อย บุตรนะครับหนองบัวลำพูนะครับเป็นลูกของแม่ใหญ่นะครับ แม่ใหญ่ก็เป็น ควาย อีสานบ้านเฮานี่แหละครับ สายอ่างนะครับ อ่างใหญ่ลึกนะครับตัวนั้นมีคนมาให้ สี่แสนแล้วนะครับปีที่แล้วนะครับ เราก็บ่ขายนะครับ ปีต่อมานะครับหลังผมไปเอาลูกมาได้บ่โดนนะครับไปเอาตัวนี้มาได้บ่โดน เราก็ มาขายนะครับให้ เฮียเด่นนะครับเสียเด่นนะครับอยู่ บ้านคลองสร้างนี่แหละครับ อยู่ผาขาวนี่แหละครับ ตอนนี้แม่เขาสถานะนะครับทองเอกมงคลนะครับ ก็มีคนมาให้ราคาหลายแล้วนะครับแต่ยังบ่ขาย ลูกในท้องก็มีคน มาให้แล้วนะครับ แม่เด่นท้องลูกตัวที่หาเอ้ยบ่แม่นนะครับแม่ของแม่นี่นะครับเขาเอิ้นแม่ใหญ่ มันซื้อใหญ่นะครับมันตัวใหญ่นะครับ สูงประมาณร้อยห้าสิบ นิดๆนี่แหละแม่เขานะครับ หนาลึกนะครับอ่างใหญ่ตัวนั้นนะครับแข้งขาใหญ่ปากใหญ่ อันนี้เป็นลูกตัวที่ ตัวที่ ตัวที่สองนะครับนี่ตัวที่สองของแม่ใหญ่เพราะว่าตัวหนึ่งก็อยู่น้ำน้องชายของห้อยวุฒนะครับ ตัวนี้ผมก็ไปขอแบ่งปันมานะครับ เรื่องราคาตอนนั้นก็ถือว่าแพงนะครับตอน ปีที่แล้วนะครับเพราะว่าผมเอามาได้ปีกว่าๆก็ปีกว่าๆตอนนั้นก็ถือว่าแพงนะครับผมเอามา ตัวนี้ผมซื้อมา แสนหนึ่งนะครับตัวนี้ ท้องตอนนั้นนะครับ ท้องได้ สิบเดือนนะครับมาเลี้ยงสองเดือน ก็ออกนะครับสิบเดือนกว่าๆนี่แหละมาเลี้ยงเดือนกว่าๆก็ออกนะครับ ตัวนี้นะครับ ท้องเป็นพ่อบ้านๆนะครับ ตัวนั้น ลูกเขาตัวแรกก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าผ่านนะครับด้วยพันธุกรรมทั้งแม่นะครับ แต่ว่าทั้งพ่อบ่ทันเห็นนะครับ ผมก็มักนะครับความใหญ่ความสูงอ่างนะครับ ก็เลยเอามานะครับ พัฒนาต่อ ตอนนี้ก็ ลูกนะครับ เอามามาคลอดลูกตัวแรก นะครับ พ่อเป็นสัตว์นะครับ รอบสองผมก็ใส่เก้าเจริญนะครับ ก็ น้ำเสื้อเป็นของพ่อใหญ่ศรีเลยนะครับ หมอถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นหมอนิดนะครับ เพราะว่าผมใส่บริการนี่หมอนิดแล้วก็หมอ หมอหยัง ควายใหญ่นะครับปิยะนนท์ฟาร์มนะครับกับอีกหมอของผู้หนึ่งนะครับ ที่มาผสมแล้วก็มาหมอเคนะครับ หมอเคหรือหมอเคนนะครับหนองบัวลำพู ตอนนี้ลูกเขาได้ลูกสาวนะครับ เก้าเจริญที่ผมบีดมานะครับ เหตุผลที่ใส่เก้าเจริญเนี่ยผมอยากได้พันธุกรรม ที่ดีนะครับ แล้วก็มาปรับเรื่องโครงสร้างให้มันใหญ่ มันสูงขึ้นอีกนะครับ แล้วก็แข้งขานะครับ ตอนนี้ก็สถานะท้องนะครับ ท้องสามในท้องนะครับ เป็นแก้วฟ้านะครับผม โดยหมอเคนะครับ มาใส่ให้นะครับ หมอเคหรือหมอเคนะครับหนองบัวลำพูนะครับ ก็ผ่านรอบแล้วนะครับ น่าจะเข้ารอบรอบสองกับผ่านแล้วล่ะครับ ก็ รอติดตามผลงานนะครับ ผมก็บ่บ่ให้มันอ้วนนะครับ ผมให้กินแต่หญ้าเลยนะครับ แล้วก็บ่ค่อยเสริมนะครับ เลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ ผม เป็นหลักนะครับ หัวอาหารนี่บ่ได้แตะเลยครับเนี่ย เดี๋ยวมีทุนมีหยังใครเอามาเสริมนะครับ นี่ก็เลี้ยงไปก่อนนะ เหตุผลที่ตั้งแม่สาวเบิ่งครับท้องสามในท้องแต่ว่าเขาบ่ยาวนะครับ เป็น ควายที่บ่บ่งบอกอายุทางเขานะครับเนี่ย บางคนอาจจะตัวว่าลูกแรกก็ได้นะครับ แต่ว่าโดยความเป็นจริงเขาก็ตรงไปตรงมานะครับ ก็มารอติดตามนะครับ น่าจะ ต้นปีหน้านะครับ ต้นต้นปีหน้า อาจจะได้เห็นผลงานนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟัง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกแม่นึงนะครับ แม่นี่ก็มีประวัติ นะครับ การซื้อขายนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งลูกของแม่สาวก่อนนะครับ ลูกสาวเก่าเจริญนะครับ ก็เลี้ยงธรรมชาตินะครับนี่ แข้งขาความสูงก็ถือว่ามาดีนะครับนี่ ตัวนี้เลยนะครับ เป็นลูกสาวเก่าเจริญ น้องก้าวหน้านะครับเนี่ย หางยาวนะครับ หางก็ถือว่ายาว นี่นะครับ ควายประมาณที่เขาสี่เดือนนะครับเนี่ย เลี้ยงธรรมชาตินะครับ กินหญ้าเก่งนะครับเนี่ย คอขายาวนะครับ แข้งขายาว ลำตัวก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นควาย ที่บีดขึ้นมาเองนะครับ จะ เก็บไว้เฮ็ดแม่บอกนะครับ เพื่อพัฒนาต่อไปนะครับ มาเบิ่งแม่กุหลาบนะครับ แม่กุหลาบกับลูกชายนะครับ แม่กุหลาบนะครับ ประวัติการซื้อมา ก็ออกมาจากห้วยวุฒินะครับ เราไปซื้อมาแต่ใดก็บ่รู้นะครับ แถวๆนั่นแหละ ตอนนั้น ซื้อมาเพิ่นบอกว่ามัน ท้องได้เจ็ดเดือนนะครับ ผมก็เบิ่งบ่ออกนะครับ เพราะว่า เป็นควายงามนะครับ ที่หรือไส้กลางควายไส้กลางที่ซื้อมาตัวแรกนะครับ พอผมเป็นคนไปเอานะครับ ผมก็บ่ได้ลงมาเบิ่งนำนะครับ แม่กุหลาบนะครับ ตอนนั้นซื้อมาเขาว่าท้องนะครับ อ้วนสมบูรณ์นะครับ ควายเขาสิ เลี้ยงหัวอาหารนะครับ ผมมาเลี้ยงได้ ห้าหกเดือนขึ้นนะครับ ผมก็เลยเอาไปทับโตนะครับ กับเจ้าอ้นนะครับ เจ้าอ้นอยู่แถว หน้ากลางนี่นะครับ เป็นเจ้าอ้นนี่เป็นลูกของช้างอุทัยนะครับ ตอนนั้นเขา หามาให้เฮียนะครับ เฮียเพื่อนผมก็จำชื่อบ่ได้นะครับ พอผมเป็นคนเอาไปทับนะครับ สูงใหญ่นะครับ เขาเจ้าอ้นนี่เขามาขายสองแสนห้านะครับ ตอนนั้นนะครับ เมื่อ สองปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ราคาก็ขึ้นสูงแล้วนะครับ การให้ลูกส่งลูกก็ดีนะครับ แม่กุหลาบนี่ ลูกตัวแรกเป็นลูกชายนะครับ กับลูกชายเจ้าอ้นนะครับ สายช้างอุทัยนะครับ กับพึ่งผสมไปนะครับ โดยหมอเอนะครับ หมอเออยู่ อยู่ภูกระดึงนะครับ มาผสมให้นะครับ ใส่แก้วฟ้าเข้าไปนะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับ รอบกว่าๆนะครับ ก็ถือว่า ติดตามผลงานนะครับ ต้นต้นปีหน้านะครับ ต้นต้นหรือ นู่นแหละครับ ตัวนี้ท้องโดนนะครับ ตัวนี้ เว้าไปเดี๋ยวคนสิว่าตัวนะครับ <laughs> ตัวนี้ท้องโดนนะครับ ปีกว่านะครับ นี่แม่นี่ท้องนะครับ โดยที่เฮาจดมือจดวันไว้ตลอดนะครับ ตัวนี้ลักษณะเขาโค้งสร้างใหญ่นะครับ กระโหลกใหญ่นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ แต่ผมก็ปล่อยธรรมชาตินะครับเนี่ย แม่กุหลาบนะครับ ตัวนี้ต้องแก้ก็คือเรื่องหางนะครับ เพราะว่าหางเขาอยากสั่นแน่นะครับ เรื่องกระดูกโครงสร้างก็ถือว่าโอเคนะครับ ใส่ แก้วฟ้าก็คืออยากได้ควายเผือกนะครับ แม่ผมมักควายเผือก ผมก็มักนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่ แม่ใหญ่ของคอกนะครับ ชื่อแม่ เพิ่มนะครับ บางทีก็เอิ้นแม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าอายุหลายกว่าหมู่นะครับ นี่เป็นลูกชายของเขานะครับ นี่เป็นลูกชายเก้าเจริญนะครับ ผมซื้อมา ออกมาจากห้อย วุฒแหละครับ ห้อยวุฒหนองบัวนะครับ ตัวนี้ก็ได้ประมาณปีนะครับเนี่ย เป็นควายที่กินแต่หญ้านะครับนี่ เบิ่งดอกรัก เล่นนะครับ ขี้เล่นตัวนี้ นี่นะครับ เพิ่นว่าเป็นลูกเก่าเจริญนะครับเฮากะ อันนี้ตามเพิ่นเว้ามานะครับ แต่ว่าเบิ่งลำโตลำหยังผมก็มักอยู่ครับ เพราะว่า ควาย ควายผู้นะครับ ไข่ตรงดีนะครับ หนาตัวนี้หนาอ้วนนะครับ แม่เขาก็ ถือว่าให้ลูกดีนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่เขานะครับ อันนี้เอิ้นแม่เพิ่มนะครับ แม่เพิ่มหรือแม่ใหญ่นะครับ ก็เป็นควายสายพัฒนานะครับบ่ถือว่า ควายงามหลายนะครับ นี่นะครับ อ๋อแม่สาวสูงร้อย ตอนเอามาแรกๆนะครับวัง ปีกว่าๆที่แล้วนะครับ ก็เอามาตอนนั้น สองปีประมาณสองปีนะครับ เอามาตอนนั้นวัดได้ร้อยสี่สิบห้านะครับ แม่สาว แม่กุหลาบก็ได้ร้อยสี่สิบหกนะครับ วัดตอนเอามาใหม่ๆคือกัน สองปีที่แล้ว ส่วนแม่นี่ได้ร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่นะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ผมก็วัดวัง ปีที่แล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าควายเขาน่าจะได้ลูก สี่ตัวห้าตัวแล้วนะครับน่าอาจจะห้าตัวในท้องประมาณนี้นะครับก็เดา เพราะว่าเฮาก็บ่เก่งปานใดนะครับ แม่นี่แม่เพิ่มนะครับ ตอนนั้นซื้อมาลูกชายติดลูกชายมาเพิ่นว่าเป็นลูกชายเก่าเจริญนะครับ ซื้อมาตอนลูกได้เดือนหนึ่งนะครับ มาอยู่กับผมนะครับขึ้นรอบแรกกับปล่อยพานนะครับ มารอบสอง ผมก็ใส่เงินอุทัยนะครับ ใส่เงินอุทัยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณ น่าจะ เก้าเดือนนะครับเก้าเดือน ก็รอติดตามนะครับเนี่ยผลงานว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่าเห็นการให้ลูกการส่งลูกก็ถือว่าโอเคนะครับ ควายตัวนี้ลักษณะ ดีนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ อ่างนะครับบ่สูงบ่ใหญ่ แล้วก็บ่ถือว่ายาวปานใดนะครับ บ่ถือว่ายาว แต่ว่าหางดีนะครับ จุดเด่นที่สำคัญก็คือให้ลูกดีนะครับเบิ่งลูกดอกรักบางนึงนี่ นะครับ ลูกถือว่าโอเคเลยนะครับ เป็นควายที่ปากใหญ่นะครับกิน เลี้ยงง่ายนะครับกินเก่งนะครับ ควายเป็นควายสองเพศนะครับ แม่อยู่นี่สามแม่ที่เป็นควายสองเพศเบิดเลยนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าให้ลูกดีนะครับ นี่นะครับควายสองเพศเป็นจังไดนะครับ นี่เบิ่งทางล่าง ตรงนี้นะครับ เพิ่นว่าเป็นอีกเพศหนึ่งนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า ยามมื้อเช้าผมก็เอามาล่ามไว้จั่งซี้แหละครับอีก ประมาณชั่วโมงครึ่งผมก็สิเอาเข้าคอกนะครับเพราะว่าปล่อยมาแต่หกโมงบางมื้อก็พ่อปล่อยก็ตีห้านะครับตีห้ากว่านะครับมามัดไว้ แม่ก็เฮ็ดกับข้าวนะครับ เฮ็ดกับข้าวแล้วพ่อก็ออกไป เฮ็ดนานะครับแม่เพิ่นก็ มาเอาเข้าคอกนะครับสวยๆประมาณแปดโมงเก้าโมงนะครับ ก็ อัปเดตนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับมีหลายคนถามเข้ามาว่า เป็นจั่งใดนะครับนี่บ่องเลี้ยงของบ่าวม็อบนะครับ ติดเขานะครับสองฝั่งเลยนะครับ ให้บ่าวม็อบนะครับ ก็มาซื้อที่ไว้นะครับกับใหญ่นะครับก็ เตรียมเกษียณนะครับ ก็อาศัยควายนี่นะครับ ในการใส่ปลดหนี้ใส่ทุกอย่างนะครับใส่หนี้ ก็อีกสี่ห้าปีนะครับ ใครสิ เห็นเงินนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้บ่าวม็อบเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการเฮ็ดคลิปนะครับแล้วก็ นู่นมีมานำนะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับ คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ